TRAP Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสายสินิพา คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ข่าวมาเร็วๆ มาไวๆ แล้วก็มาอย่างร้อนๆเลยครับ จริงๆรู้ตั้งแต่วันก่อนมันจะประกาศด้วยซ้ำแล้วก็หลังนั้นก็คือ เตรียมอัดแหละ แต่ก็มาว่างอัดตอนช่วงเย็นๆนะครับ ก็ วันนี้เป็นเย็นของวันที่ 9 เดือน 6 เนาะนะครับ ซึ่งนะครับในวันที่ 9 เดือน 6 เนี่ยก็มีข้อมูลใหม่เพิ่มมาโอเคก่อนอื่นขอบคุณเนื้อหาทั้งหมดก่อนจาก thaivanguard.net นะครับ ก็ มาอีกแล้วครับ ban list และ listing ใหม่นะครับผมซึ่ง รอบนี้นะครับจะมีผลบังคับใช้วันที่ 20 มิถุนาจากวันนี้ก็ได้ประมาณเหลือ 10 วัน เพราะวันที่ลงเป็นวันที่ 10 แต่ถ้าวันที่อัดก็ประมาณ 11 วันก็อยู่ประมาณ 10 วันนะครับแต่เอาง่ายๆวันที่ 10 มิถุนา20 มิถุนาก็คือวันที่เริ่มใช้นะครับก็รอบนี้ครับมีการโดนของ format standard แล้วนะครับหรือว่า format V นั่นแหละนะครับใบที่โดนนะครับจะโดน 2 แบบด้วยโอเคมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ban list ยังไม่มีนะครับ restrict ก็มีให้แล้วแล้วเราเดี๋ยวเราจะพูดไปเลยว่าหนักหนักข้อขนาดไหนนะก็ใบที่โดนครับ Colorful Pastorale Sonata นะครับก็ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นของ Clan Bermuda Triangle ครับโดนนะครับผมมันจะโดน ใส่ใน deck ได้ไม่เกิน 2 ใบครับโดยใส่ใน deck ได้ไม่เกิน 2 ใบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเทคกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมมันถึงโดนบังคับใส่นะครับตัวมันจะมี text Harmony ครับ Continue ในช่อง van ช่อง rear ใน turn คุณ unit จะบวก 5,000 นะครับบวก 5,000 unit ของคุณทั้งหมดที่มีความสามารถ Harmony จะแสดงผลความสามารถนี้ด้วยนะครับก็คือทุกตัวที่ติด Harmony มันจะบวกหมดนะครับ แล้วก็ <coughs> มีอีก text นึงเป็น text active ในช่อง Vanguard once per turn เขา1 soul 1ครับแสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดจนกว่าจะเจอการ์ดที่มีความสามารถเมโลดี้นะครับแล้วก็ call การ์ดที่มีความสามารถเมโลดี้ลงบนช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณคือจริงๆครับค่อนข้างจะมีคนเปรียบเทียบว่าตัวนี้ทำไมโดนแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นหัวสีส้มทำไมไม่โดนนะครับตัวหัวสีส้มมันบวก 5,000 เหมือนกันแต่มัน boost ได้คือเอาจริงๆตัวนี้ value สูงกว่าครับอย่างที่เห็นคือมันบวก 5,000 ให้ทุกตัวที่มีความสามารถเมโลดี้ ก็สนามมี 6 ตัวบวก 5,000 ทุกตัวเลนหนึ่งก็บวกเลนละหมื่นคิดง่ายๆและถ้ามีมัน2ตัวในสนามเลนหนึ่งก็บวกเลนละหมื่นละ 20,000 มีมัน3ตัวในสนามเลนหนึ่งก็บวกเลนละ 30,000 20,000 20,000 30,000 ใช่โดยประมาณและทีเนี้ยไอ้พลังอ่ะไอ้ตัวสีส้มก็ทำได้แต่ตัวสีส้มจะบวกตามชื่อตัวเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยแต่ตัวนั้นอ่ะมันทำให้แค่บูทได้เฉยๆแต่ประเด็นสำคัญเลยคือไอ้ตัวเนี้ย มันดัน search เพื่อนได้เว้ย มันดัน search หา เมโลดี้ได้ ตัวที่ติดเมโลดี้ได้ ซึ่ง มันหาตัวที่มีเมโลดี้ค่อนข้างง่าย อย่าลืมครับว่าเกรด3ทุกใบที่เป็น VR ในชุดนี้เป็นเมโลดี้หมดเลย แล้วก็แต่ละตัวก็ค่อนข้างเก่ง หลักๆ คือมันเอาตัวมันออกมาเองง่ายนั่นแหละนะครับ ก็จริงๆ มันเป็นตัวที่น่าจับตามอง ถามว่าใน 5 ตัวใครเป็นตัวหลักก็คือตัวของพาสโทลาเล่นี่แหละที่เป็นตัวหลักนะครับ ก็เลยทำให้โดนไปครับนะโอเค แล้วก็มีอีกอันนึงครับนะ ก็มีพาสโทลาเล่ตัวเดิมนะครับ จากช็อกโกเลิฟฮาร์ด รีเซล็อกเต้นะครับ อันนี้ห้ามใส่ใน deck เดียวกันนะครับ ซึ่ง ก็มีผลทำให้ deck เมโลดี้หลัก ไม่สามารถใส่รีเซล็อกเต้ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะใส่ก็คือ ยังไงอะถ้าจะเล่นเมโลดี้หลักอะมันจำเป็นต้องใส่ พาสโทลาเล่มากกว่า ตัวของช็อกโกเลิฟอยู่แล้วเขาเรียกช็อกโกเลิฟแล้วกันนะครับ มันมากกว่าช็อกโกเลิฟอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยคือ อะไรที่จะสูญเสียไปบ้าง เรามาดูเทคกันมันของมันก่อน มี text continue นะครับ บนมือการ์ดนี้สามารถถูก call ในสถานะเกรด1ได้ แล้วก็มีอันหนึงก็คือเป็น text auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดคุณ call ลง call ไปแล้วลงช่อง rear guard หรือนำเข้าสู่ soul ความสามารถนี้ใช้งานจากการ์ดที่มีชื่อเดียวกันได้หนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือเอาถึงจะโดนจำกัดว่าเป็น once per turn ที่ per turn จริงๆ ก็ตามต่อหนึ่งตัวนะครับนะไอ้ต่อตัวมันทั้งชื่อเดียวกันทั้งหมดก็ตามนะ แต่ก็คือมันได้สนามเพิ่มครับ แล้วก็มันก็จะมาตรงกับเงื่อนไขของพาสโทลาเล่ตรงที่ว่า มันก็หาตัวเพิ่มลงสนามได้ค่อนข้างง่าย คือพลังจะเยอะแล้วจะมือมีมือที่ดีแล้วยังมีตัวลงสนามมันก็จะใช่เรื่อง และตัวมัน call ในสถานะเกรดหนึ่งได้หลายๆตัวที่มีแบบทำเทคให้มันแบบเกรดหนึ่งเลยอย่างเงี้ย หรือในช่วงต้นเกมอ่ะตัวนี้มันถือว่ามันมาเร็วนะครับ มันมาได้ค่อนข้างเร็วช็อกโกเลิฟก็ได้โดนนะครับนะห้ามใส่คู่กับตัวพาโทลาเล่ไปเลย แต่ทีนี้ถามว่าเงือกอ่ะมันไม่ได้มีสายเดียวนะ เงือกมันยังมีสายไฮแลนเดอร์อยู่นะครับ ซึ่งไอตัว ไอพาโทลาเล่เนี่ยมันต้องใช้กับตัวซ้ำๆหลักๆเขาก็จะไม่เล่นตัวนี้กันเขาจะไม่เล่นพวกเกรด4กัน ที่เอาแบบเดินทางผ่านปุ๊บแล้วขึ้นเกรด4ไปเลยช็อกโกเลิฟก็ยังใส่ได้นะครับ ปกตินะครับ แต่ก็จะก็ไฮแลนเดอร์นะใส่ใบเดียวอยู่ดีนะครับนะหรือใครที่ไม่อยากไม่แบบจะเปลี่ยนสายการเล่นไปเลยไปเล่นตัวอื่นก็ได้ใน deck นะครับ แล้วก็เอาพาโทลาเล่ออกก็ เรียกว่าไงดีอ่ะ ก็ถือว่าก็ยังใส่ช็อกโกเลิฟได้อยู่ดีนะครับ การแบนในครั้งนี้ไอ้การ restrict ในครั้งนี้ทำให้เห็นถึง กับความที่มีความนิยมสูงมาก คือต้องอธิบายก่อนว่า Bermuda Triangle รอบนี้อย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปเปิดหรือว่าคลิปจัด deck ว่ามันเป็นมิตรต่อผู้เล่นมาก พอด้วยความเป็นมิตรต่อผู้เล่นมากเนี่ยมันเปิดหาของง่าย เล่นก็ง่าย มันเลยกลายเป็นว่า ก็ต้องมันจะมีคนเล่นที่ค่อนข้างกระจายไปและค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เยอะจริงๆครับ จนล่าสุดเนี่ยที่แอตโตเห็นก็คือเขาก็จะพยายามจัดไอ deck live action อุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนใหม่ มาขวางไอตัวเมอร์บิวด้ากันก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนเป็น anti-meta นะครับ ซึ่ง ก็เคยทำและตอนนี้ก็คือทำให้มันโดนมาแล้วด้วย คือเอาจริงๆครับจากการที่เล่นคือเรื่องของพลังเนี่ยมันพลังสูงจริง แล้วมันก็สามารถตีกดดันเราได้เยอะทุก turn นะครับ แล้วก็มีเติมมือนิดๆหน่อยๆไม่ได้อาจจะเติมมือเยอะเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ถือว่ามีมือให้เล่นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ แล้วจะมีสนามมีตัวเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ค่อนข้างจะง่ายต่อการเล่นนะครับ และทีนี้อย่างที่บอกคือมันเป็น meta เพราะว่ามันเป็นมิตรต่อผู้เล่นเกินไปในระดับหนึ่งนะครับ มันก็เลยหาง่าย โอเค ที่เหลือก็จะมีใน format ของ premium standard ก็คือไอ้พวกพรีเมียมนั่นแหละที่รวมกับของเก่าเรียกง่ายๆแล้วกัน ก็จะไม่มีอะไรโดนเปลี่ยนมากครับ ก็ยังโดนเหมือนเดิมเลยก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ ห้ามเป็นตัวเริ่ม นะครับ แล้วก็ 3 ตัวนี้นะครับ ใส่ได้ไม่เกิน 2 ใบใน deck ที่เหลือ 4 ใบนี้ใส่ได้ไม่เกิน 1 ใบใน deck ครับ แล้วก็ G Zone ใส่ได้ไม่เกิน 1 ใบล็อตนี้นะอันนี้ G Zone ใส่ได้ไม่เกิน 2 ใบ คู่นี้ห้ามใส่ใน deck เดียวกันโบโบกับไอตัว ไออิจิคิซิมอาอีจิคิชิมะนะครับ แล้วก็ตัวของสไตล์ของตัวลูอาร์ตนี่กับตัวเนมานก็ห้ามใส่ร่วมกันนะครับ อันนี้ห้ามใส่ deck เดียวกันเลยพวกนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเงือกเก่ากับของใหม่ อันนี้ก็ห้ามใส่ deck เดียวกันเช่นกัน แล้วก็จะมีของเมกาโคนี่ห้ามใส่ deck เดียวกันนะครับ แล้วก็ ตัวพวกนี้ถูกปลดแบนแล้วนะ จริงๆ น่าจะเป็น list เดิมจากรอบที่แล้วเลย ก็จะมีตัวของ กีเซ่นะครับไอตัวนีออนกีเซ่ เฮอริเทจนะครับ แล้วก็รอยอนนะครับ หมาชมพูจาวาลิน ไอตัวที่เอามา ride ทับตัวนี้ก็ตามนะครับ ก็ถูกปลดแล้ว คือตัวนี้เอาง่ายๆถูกปลดหมดแล้วนะครับนะก็ รูปก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า มีอีกตัวหนึ่งโดน ไอตัวหัวกระป๋องรูปมันไม่ขึ้นนะครับ ใส่ได้ไม่เกิน1ใบ deck ของดีลิเตอร์นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าการ restrict ครั้งนี้ค่อนข้างจะ แก้ปัญหาในการเล่นเงือกได้เพราะเงือกติด top บ่อยมากครับ แต่ก็ตรงจุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ drop หรือเปล่ามีก็ต้องมีการ drop อยู่แล้ว เพราะว่ามีทั้งจำกัดจำนวนการใส่และก็ห้ามใส่ร่วมใน deck เดียวกัน แต่ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปครับ ปัญหาใหม่จะเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะต้องยอมรับว่าอุลตร้าแมนชุดใหม่ค่อนข้างเก่งนะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องไปแก้ ในอีกเปราะหนึ่งก็ได้ หรือเอาจริงๆแร็กนาร็อกถ้าของครบก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้กันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมมีคลิปข่าวสารอย่างนี้เราจะอัปเดตกันให้ดูตลอดเวลานะครับนะฝากแฟนเพจด้วยครับ VFT By TRAP Channel นะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนพวกเราครับ สามารถสนับสนุนพวกเราได้เพียงเดือน35 บาท สมัครเป็น TRAP Member กันได้ วันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผม สวัสดีครับ